Action สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family ครับ
วันนี้มาแข่งในนามอะไรคะ
นามสมละ ถ่ายด้วยเหรอเดี๋ยวก็โดนผอว่าหรอก
ไม่เป็นไร พอดี พวกพวก
อาสามอาสาม
เชิญ อาสามเชิญสมรักมาหน่อย
ศรีราชา
สมรักคำสิงห์ เอฟ ซี เลยขออนุญาตขออนุญาตครับเมืองทองขออนุญาตเอาทีมมามาเตะ
พาน้องโบ๊ทมา
แล้วก็พอดีมา
เป็นโค้ชด้วย
มาเป็นโค้ชมามาโชว์ตัวที่พัทยา
อืม
ก็เลยแวะพาเด็กมาเตะบอลก่อน
โอเค
เอาทีมส่วนมากก็วัดบึง วัดบึงก็คือสมรักคำสิงห์
เอฟ ซี เก่า
สนับสนุนอยู่ แล้วก็ยืมเมืองทองมาสักตัวสองตัว เอานี่ครับโฉมหน้าของทีมสมรักคำสิงห์ เอฟ ซี นะครับ จริงๆก็มาจากวัดบึงนะครับ เป็นทีมวัดบึง วัดบึงทองหลางใช่ไหม
ครับ
นี่ครับปั้นมาครับ บางทีก็ไปในนามวัดบึงทองหลางบ้าง บางวันก็ไปในนามสมรักคำสิงห์ เอฟ ซี บ้างนะครับ ก็สนับสนุนกันอยู่นะครับ อนาคตนะครับ ใครมีแววดีเนี่ยก็จะส่งเข้าเมืองทอง
อืม
ถ้าเมืองทองไม่เอาก็จะไปส่งส่งเข้าบุรีรัมย์ถ้าบุรีรัมย์ไม่เอาก็จะส่งเข้าขอนแก่นนะครับ สมรัก เอฟ ซี นะครับ ตัวไหน พอ เริ่มคัดนะครับ เมืองทองเปิดคัดเราก็จะส่งไปคัดกันนะครับ แล้วก็บุรีรัมย์ไปคัดเราก็จะส่งไปคัดกันนะครับ ก็นี่ก็คือ เป็นการสนับสนุนเยาวชนนะครับ เพื่อให้มีการพัฒนาฝีมือยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้แข่งในนามวันนี้แข่งในนามสมรักคำสิงห์ เอฟ ซีก่อนนะครับ
อ่าต้องหันเสื้อข้างหลังให้เห็นตา
นะครับ นี่สมรักคำสิงห์ เอฟซี
อ่า
นะครับ
นี่
นี่ นี่ครับคนนี้ก็มานี่เพื่อนในเพื่อนเก่าครับนี่ฮะ
นี่
ตอนนี้สมรักคำสิงห์ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ไปอยู่เมืองทองแล้ว วันนี้มาช่วยเพื่อนนะครับ อนาคตข้างหน้าเพื่อนๆเรากลุ่มนี้นะครับ ก็จะตามไปอยู่เมืองทองด้วย ถ้าเกิด พัฒนาฝีมือขึ้นมานะอืมเพราะฉะนั้นสู้ไหม
สู้
อ่าไปเอาชนะวันนี้
โอเค ตันแสงนะคะ ผู้ดูแลทีมวัดบึงทองหลาง
แรงๆเลยเฟรม
นี่นะคะ นี่พ่อ นี่โค้ชใหญ่โค้ชใหญ่
เยอะ จวบ จวบ ยิงเลยเพชรซ้าย
เข้าเหรอ น้องโบ๊ทไม่สบายนะคะ ท้องเสียมาสองวัน แต่ต้องมาแข่ง คนที่ติดไข้ก็คือเบส เบสเนี่ย เป็นหวัดแล้วเนี่ยเบสเนี่ย เด็กไม่สบายนะคะ แต่ก็ใจรักในการฟุตบอล โอ้โห
ไปข้างเลย
หนึบมาก สี่ศูนย์แล้วนะคะ แต่เมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ไม่สบาย
เป็นดาราตลกหรือนักมวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
สวัสดีค่ะ
ไปครับ
ไหนพูด KAMSing Family พร้อมกันดิหนึ่งสองสาม
KAMSing Family
น่ารัก เพื่อนเอ๋ย
ล้มบ้างไม่เป็นไร
เพื่อนเอ๋ย
ใครจะอยากร้องไห้
เออได้ ได้
พี่เขา
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปดูเทปต่อไปเลย KAMSing Family นะเดี๋ยวออก
เออ
อันแรกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราทุกคนเลยนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่สนตัดผมก็ดู
เอาเดี๋ยวพี่ตัดต่อก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลง
พรุ่งนี้ลงพรุ่งนี้ลง
โอเคบ๊ายบาย
เนี่ยดูดูว่าเนี่ย
ดูครับดู
เดี๋ยวร้องร้องเพลงโบ๊ทได้ไหม
เป็นครับ
อ่าร้องเพลงมาเพลงนี้
เอาแล้วนี่ก็ไม่เปิดหน้าจอให้พี่อีก ไหนล่ะเจ้าของโทรศัพท์ บอสบอสเป็นเต่าเองแล้ว
กองเชียร์มาวันนี้กองเชียร์มายิ้มดิยิ้มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้า
สวัสดีสวัสดีค่ะจ้าจ้าอ้าว
ย นี่ น้องโอลิฟ นี
นี่จ้าเห็นไหม
ลุงละนะคะ พี่หนึ่งนะคะ นี่น้องไข่มุก งงงงอยู่งงอยู่
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวยๆ
<laughs> มาเป็นโค้ชมาช่วยกันเป็นโค้ชนะคะ
โบ๊ทยังไม่เห็นท่าดีใจน้องโบ๊ทเออ ท่าดีใจน้องนี่เท่มากคอยดูท่าดีใจน้องดูท่าดีใจดูท่าดีใจโบ๊ทคอยดูท่าดีใจน้องโบ๊ท
การแข่ง สิบหก คู่นะคะ ซึ่งเราก็เริ่มแข่งขันคู่แรกกันตั้งแต่เวลาบ่ายสองแล้วนะคะ สิบสี่นาฬิกา สำหรับตอนนี้นะคะลุงไทโง่ก็กำลังวอร์มอยู่ในสนามนะคะ
น้องจะฉี่อะน้องบอก
เอามานี่มานี่ฟังฟังฟังโค้ชเนี่ย
ฟังหน่อย
ฟังโค้ชครับฟังโค้ช
อ่า อยู่ในตำแหน่งก็พออย่าหลุดตำแหน่งแล้วก็ mark ตัวให้ดีอ่าเล่นเล่นเล่นให้มีสุภาพบุรุษแค่นั้นแหละ ผมว่า บอลเราเราต้องชนะอยู่แล้ว นะโอเคนะครับผมขอให้มีอยู่ในสุภาพบุรุษเราก็เล่นให้เป็นเป็นกีฬาให้มันสนุก
ร้าน
อย่าหลุดตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งให้ดีรับรองว่าเกมนี้ ชัวร์
อ่า
เอาละโอเค
อ่าชุดเดิมชุดเดิมชุดแรกก่อนป่ะ
ครับ เริ่มอ่า
รวมพลัง
รวมพลังนี่รวมพลังนี่
โบ๊ทบอกเอง ฟังเพลงเหมือนเดิมเหรอ
กรีดไม่ได้นะ เชียร์ไม่ได้นะ ไม่มีเสียงเราเบสอะ
สองเสียงสองเสียงสองเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้จริงๆเริ่มแล้วอีกคนนึง
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออ
ลงนำหน้า
ลุงมาดก็มา
เนี่ยเพิ่งเพิ่งลง
ลุงละเป็นโค้ชใหญ่ใช่ไหมคะ
โคตรใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่มากครับ ช่วงล่างช่วงล่างช่วงล่าง
โกหนึ่งมาก โกเราโกเรา
ไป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  มองได้นะมองได้มอง ดีเยี่ยม ดีมากเยี่ยมเยี่ยม
มาแล้ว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 
ไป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 ชัวร์นะมาส่งมาว่ะ เข้าดีมากขึ้นไหมขึ้นนู่นนู่นนู่น เออ กิน ดีมากเยี่ยม
โอ้ย
เจ็บเจ็บ เจ็บดีเยี่ยมมากต้น อันนี้เป็นไรไม่เป็นไร ตั้ม เก็บตันได้ดีมากนิดสวย โอเคเยี่ยม
สวัสดีลุงมาดยัง
สวัสดีครับเฮ้ยไหวปะเนี่ย
ก็ พยายามส่งกันให้เร็วกว่านี้นะ เราจะได้ไม่เสียลูก แต่แต่เราเล่นดีกันทุกคนทุกอย่าง ดีทุกอย่าง
แล้วเอายิงอีกสองเม็ดแล้วเนี่ยให้เปลี่ยนเพื่อนลง
อ่า
เอาได้อีกสองเม็ดตุนไว้ก่อน
อ่า
โบ๊ทลายเซ็นพี่เจยังอยู่ปะ มาใกล้ๆกล้อง เฮ้ยเฮ้ย ดีดี มันยังไม่จางเลยอ่ะ นี่โกเราหนึบมาก โบกมือให้กล้องหน่อยดิ เออ อ้าวเข้าไปแล้ว
แม่นสองแม่น แม่นอ่า ไป
อืม
ยิง สุดยอด เออ เออ เฮ้ยบอลสองแล้วจบจบเปลี่ยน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 ไหนอ่ะ
เออ ว้า
กาลูกบอล
เอ้า
กาลูกบอล
ลุงรักกินมาก เป็นไงคะโค้ช
ทีมเต็งนะทีมเต็งนะ
สุดยอดเลย
เจ๋ง
สวัสดีครับ
นะครับก็เพียงแต่ว่าเราตั้งใจฝึกซ้อมฝึกซ้อมคิดให้ดี แล้วก็อ่าทำความเข้าใจกับเพื่อนให้ดีทำทีมเวิร์กที่ดี คิดว่าข้างหน้าโอกาสข้างหน้าก็น่าจะจะเป็นผู้ชนะได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ให้กำลังใจนะครับขอให้สู้ๆต่อนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดจะแถว หมดจะแถวเคารพ
เอาพ่อพ่อเจมส์
โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้โบ๊ท นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับ อย่าลืมนะ subscribe กับกระดิ่ง นะ